นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ระดับปริญญาตรี วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น และจบปริญญาโทวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังจากนั้นนายสมศักดิ์ได้เข้าสู่เวทีการเมือง และได้รับฉายาว่าขุนค้อนตั้งแต่ครั้งที่ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในสังกัดพรรคความหวังใหม่ โดยได้นำค้อนมาเคาะบัลลังก์แบบเดียวกับที่ใช้ในศาลยุติธรรมในต่างประเทศ เพื่อระงับเหตุเมื่อเกิดการถกเถียงกันในสภา เดิมนายสมศักดิ์เป็นแกนนำกลุ่มอีสานพัฒนา แต่เมื่อนายสมศักดิ์เข้ามารับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ในรัฐบาลของนายสมัครสุนทรเวช ทำให้เกิดความขัดแย้งกันในกลุ่ม นายสมศักดิ์จึงแยกตัวออกไปตั้งกลุ่มใหม่คือกลุ่มขุนค้อน ก่อนที่จะมารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในสมัยรัฐบาลนายสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี ในปัจจุบันนายสมศักดิ์เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอนแก่นเขตที่สี่สังกัดพรรคเพื่อไทย และได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก่อนจะถูกเสนอชื่อเป็นประธานสภา ซึ่งจะมีการลงมติเลือกกันในวันพรุ่งนี้ การเป็นประธานสภาในครั้งนี้ถือว่าเป็นงานหนัก เพราะคนที่จะมาเป็นประธานสภานอกจากจะต้องลบข้อครหาเรื่องสภาล่มซ้ำซากกว่า สิบ ครั้งในสมัยที่ผ่านมา และกฎหมายที่ค้างค้างกว่า สองร้อย ฉบับแล้ว จะต้องรับมือกับเกมการเมืองของฝ่ายค้านมืออาชีพอย่างพรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทย ที่ถือว่าเป็นพรรคที่มีความชำนาญเกมการเมืองในสภาอย่างมาก รวมทั้งฝ่ายค้านไม้บรรทัดอย่างร้อยตำรวจเอกปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์จากพรรครัฐสันติที่ประกาศตัวจะตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้น และฝ่ายค้านอย่างนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ทั้งหมดถือเป็นงานหนักของประธานสภาคนใหม่อย่างนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ที่ต้องนอกจากจะมีคุณสมบัติเด่นเรื่องความแม่นยำเรื่องข้อบังคับแล้ว จะต้องเข้าใจและทันเกมการเมืองด้วย เพื่อทำให้สภาเป็นสถาบันที่ออกกฎหมายที่เป็นประโยชน์กับประชาชน ไม่ใช่การใช้สถานที่ต่อรองผลประโยชน์ทางการเมือง